สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับราศีวันนี้เราจะมาพูดถึงราศีมีนนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนที่จะถึงนะคะว่าราศีมีนจะเกิดอะไรขึ้นกับราศีมีนและลักษณะของคนที่เป็นราศีมีนจะมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่เป็นราศีมีนนะคะ จะมีดาววาสนาคือดาวพฤหัสนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นราศีมีนจะเป็นคนที่มีคุณธรรม และการที่เป็นคนมีคุณธรรมราศีมีนจึงมักจะประกอบอาชีพเป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา เพราะดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ เป็นตัวแทนของสิ่งที่ดีๆนะคะ รวมไปถึงราศีมีนเป็นคนตรงไปตรงมา จะทำอะไรต้องมีความซื่อสัตย์นะคะของคนราศีมีน แต่ในช่วงของเดือนเมษายน ดาววาสนาของตัวตนนะคะ จรไปอยู่ในภพสหัชชะรักสังเกตนะคะ ราศีมีน ตัวเองเนี่ยนะคะจะต้องมีการติดต่อประสานงานกับคนจำนวนหมู่มาก แล้วก็มีการเดินทางท่องเที่ยว มีการเดินทางบ่อยนะคะ เนื่องจากว่าดาววาสนาเรา ไปเจอกับดาวมฤตยูนะคะ อยู่ในภพสหัชชะ ก็คือการติดต่อการท่องเที่ยว การทำอะไรที่จะต้องติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรืออาจจะต้องติดต่อกับคนหมู่มากก็ได้นะคะ ราศีมีนนะคะเป็นราศีหนึ่งนะคะ ซึ่งดาวความรักมักจะไม่ค่อยโดดเด่น เนื่องจากว่าราศีมีนเป็นราศีซึ่งอยู่ในภพวินาศของดวงเมืองนะคะ เราจะเห็นนะคะราศีมีนเวลาเจอความรักความรักมักจะเป็นความรักที่ เปิดเผยใครไม่ค่อยได้ และในช่วงจังหวะของราศีมีนในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ ดาวความรักนะคะ ก็คือดาวพระพุธดาวพระพุธจรไปอยู่ในภพปัตตนินะคะ คือดาวพระพุธเมื่อจรไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยราศีมีนถ้าหากมีความรักความรักอาจจะหนึ่งนะคะ มีความรักทางไกล มีคนรักเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดน หรือมีความรักแล้วเปิดเผยใครไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในภพวินาศ แต่เนื่องจากว่ายังไงก็ตามราศีมีนก็เป็นคนที่มีคุณธรรม เมื่อเจอความรักหรือเจอคู่ คู่ของราศีมีนก็เป็นคู่ที่มีคุณธรรมเช่นเดียวกัน แต่อาจจะต้องได้คู่ที่มีตำหนินะคะ หรือเป็นพ่อม่าย หรือเป็นคนที่มีเจ้าของมาชอบ รวมไปถึงนะคะ เป็นคนต่างชาติต่างถิ่น ต่างแดน คนต่างชาติมาชอบ ก็ได้ทั้งสิ้นนะคะ และเดือนเมษายนนะคะ ดาว พระศุกร์ค่ะ ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของความรัก จรมาทับราศีมีน จะสังเกตว่าราศีมีนในช่วงนี้เนื้อหอมมาก อาจจะมีคนเข้ามาติดต่อ มีการเจรจา มีคนมาชอบเยอะนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของราศีมีนเอง เพราะว่าศุกร์ที่จรมาทับเป็นมหาอุดด้วย คำว่ามหาอุดเนี่ยมาจากภพปัตตนิภพมรณะ แล้วก็มาจากตัวเจ้าชะตาก็คือว่าเป็นเรื่องของ เพื่อนฝูงนะคะ ถ้าเราจะอ่านนะอ่านตามดวงชะตาของราศีมีนก็อาจจะ มีเพื่อนนะคะ มีเพื่อนมาเป็นคู่ครองหรือเป็นคนต่างชาติ หรือเป็นคู่ที่มีตำหนิมาชอบในราศีมีนนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายน แต่เรื่องของการเงินเรื่องของเงินเงินทองทองไม่มีปัญหาเพราะราศีมีนเป็นราศีหนึ่งซึ่งประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็หาเงินหาทองเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในดีมีเสียในเสียมีดี เมื่อเรามีจุดอ่อนเราก็มีจุดเด่นเช่นเดียวกันนะคะ ราศีมีนต้องสู้ๆกันนะคะ แล้วก็ให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ เรารอจังหวะของเดือนพฤษภาคมค่ะ ถ้าเดือนพฤษภาคม เปลี่ยนแปลงนะคะ ดาวต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงทำให้ราศีมีนดีขึ้น แล้วก็ ความรักหรือการติดต่อการเจรจาต่างๆ ก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ หากใครเห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์ หรือ ติดตามนะคะ เพื่อที่จะ ได้ออกคลิปดีๆ มาให้กับเพื่อนๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ